สวัสดีค่ะ วันนี้เรานั่งรถโดยสารมา มาชมปราสาทตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงที่สถานีแล้วเราก็จะเดินย้อนกลับมาค่ะ ถึงแล้วนะคะปราสาท เข้ามาด้านในของตัวปราสาทนะคะ เดี๋ยวจะเล่าประวัติศาสตร์ ย่อๆให้ฟังนะคะ ปราสาทแห่งนี้ ปราสาทสโวเลนหรือที่เรียกว่า บ้านนี้เขาเรียกว่าสโวเลนฮารัตหรือสโวเลนซามอกนั่นเอง ตั้งอยู่ใจกลางของเมืองสโวเลนนะคะ ทางด้านหลังของปราสาทก็จะมีทางรถไฟ ทางด้านหน้าก็ จะติดถนนรถยนต์นะคะ ทางไปมาสะดวกค่ะ ก็คือไปมาง่าย การก่อสร้างปราสาทสโวเลนนี้ก็เกิดมาจากแรงบันดาลใจของ ของพระเจ้าหลุยที่หนึ่งนะคะ แห่งอองซูผู้สร้างปราสาทแห่งนี้ ปราสาทแห่งนี้สร้างไว้สำหรับล่าสัตว์แบบโกธิกนะคะ สร้างแล้วเสร็จในรูป ทั้งหมดนี้ก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง อันดับต่อมาพระเจ้าหลุยก็สร้างปราสาทแห่งนี้ให้เป็น ที่มั่นหมายของลูกสาวของตัวเองนะคะ กับหนุ่ม ซังกิสมูนแห่งลักเซมเบิร์ก ไม่นานพระเจ้าหลุยที่หนึ่งก็ย้ายออกไป พอย้ายออกไปไม่นานก็จะมี ยาน ยิสกราแห่งแบรนดิสก็ย้ายเข้ามาอยู่แล้วก็มาบูรณะใหม่ในศตวรรษที่สิบห้า กลายเป็นอีกแห่งที่ทรงอิทธิพลที่สุดในฮังการีตอนนั้นนะคะ ปราสาทแห่งนี้เป็นอีกแห่งที่พักอาศัยของเขาในปี หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสอง เสร็จแล้วก็ ยานยิสกราก็ย้ายครอบครัวออกไปอีกแต่ไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหนนะคะ จนปีต่อมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะ กษัตริย์มาเจกอร์วินและ พระราชินีบิกริตก็มาอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็ต่อเติมก่อสร้างซ่อมแซมตรงนั้นตรงนี้ ต่อมาไม่นาน พระมหากษัตริย์มาเจก็สวรรคตลงไปก็เหลือแต่ พระราชินีองค์เดียวนะคะ อาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็ต่อมาไม่นาน พระราชินีก็สั่งให้คนทำป้อมปราการขึ้นมา แล้วก็สร้างป้อมปืนใหญ่ขึ้นมา เพราะว่าถูกกดดันจากพวกเติร์กนั่นเอง ปราสาทแห่งนี้ก็ถูกปกครองมาหลายยุคหลายสมัยมากค่ะ ปัจจุบันปราสาทแห่งนี้ใช้เป็นสถานที่จัดงานแต่งงาน สถานที่ทำพิธีแต่งงาน แล้วก็มีการจัดแสดงโชว์นิทรรศการต่างๆ นิทรรศการสำหรับเด็กแล้วก็การแสดงโชว์ การแกะสลักไม้ โชว์ภาพวาด แล้วก็งานคอนเสิร์ตบางในบางครั้งนะคะ สำหรับวันนี้เราก็ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะไปหาที่สวยๆงามๆมาให้ชมใหม่นะคะ วันนี้ต้องไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ